ลืมเอาไมค์มา เสียงมันเลยไม่ชัด ลืมเอาไมค์มาลืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไมค์มา
สู้ไม่ได้เลยสู้สวัสดิ์
เออมันนึกได้ขี่รถออกมาไกลเลยเว้ย ขี้เกียจกลับออกไป
แกสอนบอลยังไง
เอาละครับมาดูครับในรอบสิบสองทีมครับ คู่ที่ห้าครับบุญวัฒนา เอฟ ซี ในชุดสีฟ้ากับน้องแหน่ เอฟ ซี เอ็กซ์ แม็ก ในชุดสีแสดขาวครับอ่าต้องบอกว่าอย่างนั้นครับ ในตอนนี้ สนุกแน่ครับมาถึงตรงนี้แล้วไม่มีใครยอม
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้
ครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับคู่เมื่อกี้นี่เราเห็นมาแล้วครับ นั้นนี่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับตอนนี้ครับไม่มีอะไรแน่นอนครับ ว่าทุก ได้หมดครับมาถึงตรงนี้ครับในรอบแปดทีมนะฮะเราจะไม่มีการวางสายไว้นะฮะเราจะทำจับฉลาก จะมีหกทีมที่ผ่านเข้ารอบผลการแข่งขันครับและก็จะมีอีกสองทีมครับที่แก้มือครับอ่าพูดอย่างนั้นเลยครับตอนนี้ รอเลยนะฮะ เราได้ครบหกทีมก่อนนะฮะแล้วเราจะมีแก้มือครับ แก้มือ เพื่อที่จะมาเจอกันนะในรอบแปดทีม อ้าวมาแล้วครับแม่ก้มหน้าก้มตาทำกราฟิกแป๊บเดียวครับ เอออะไรจะเร็วขนาดนี้ครับ เป็นบุญพัฒนาครับขอโทษทีครับโอเคถูกต้องครับบุญพัฒนาครับยิงขึ้นนำน้องแน่ครับ เอาละสิครับตอนนี้ฮะ ระวังครับระวังครับ ตอนนี้สนุกเลยครับ ประตูมาเร็วแบบนี้ด้วยฮะ พุ่ม บุญวัฒนา บุญวัฒนา แล้วจังหวะนี้ ระวังครับระวัง มาได้ครับ ระวังครับระวัง เรา คืนมาแล้วดัก คืนมาได้
หนึ่งสอง
วัฒนา
บุญวัฒนามาไม่ผ่านครับ
แล้วโอ้ย เออเกือบเหมือนกันแล้วตอนนี้ ถูกมาครับบุญวัฒนา บุญวัฒนายกมาไม่ไม่ได้ครับ โอ้โหครับตอนนี้ครับ แก้มือตอนนี้ยังยื่นความจำนงได้นะฮะยื่นความจำนงแก้มือแก้ตัวได้ครับ ทีมไหนที่พลาดท่าในรอบนี้ บีบชุดบีบชุดครับเพื่อนบอกว่าบีบชุดบีบชุด ระวังครับระวังระวังนะฮะ ระวังครับระวังระวังครับบุญวัฒนา บุญวัฒนาได้ บุญวัฒนาได้ครับ ครับ โอ้โหขนาดตานี่พอได้ประตูขึ้นนำที่ต้องการแล้วนี่ ตอนนี้เล่นเราสบายแล้วตอนนี้ ลูกเดียวฮะทุกอย่างเกิดได้และทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ครับ แล้วระวังครับ กรรมการให้เป็นบอลของไหนไหนครับ ไหนไหน เอฟ ซี
อุ้ย เกือบโดนได้ขึ้น เออ อุตส่าห์นั่งหลบข้างหลังแล้วนะเกินเนี่ย
เอาละครับตอนนี้ฮะ
น้องแหน่
เอฟ ซี เอ็กซ์ เแม็กต้องมีอัดฉีดครับ ต้องมีอัดฉีด
นี่
กระตุ้นได้ครับมีอัดฉีดแล้วครับน้องแหน่อัดฉีดเท่าไหร่ไม่รู้ครับตอนนี้แต่ต้องวิ่งครับ ทีมงานน้องแหน่ เอฟ ซี เอ็กซ์ แม็ก
สามเจ้าน้องแหน่วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เออ เออเจาะจงวิ่งหน่อยฮะ เวลามีเยอะนะครับตอนนี้คู่ต่อไปเตรียมเลยนะฮะ คู่ต่อไปจะเป็นคู่สุดท้ายในรอบ สิบสอง ทีมครับ ที เอส Sport X ลูกแฝดเหลืองครับพบกับสิงห์ประโดกครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลย หลังจากจบในรอบนี้แล้วเราจะทำการจับฉลากใหม่ครับในรอบแปดทีมนะฮะ ใครเจอใครไม่รู้นะครับ ได้อยู่ครับ ไม่ได้ แล้วดักไว้ครับ น้องแน่ น้องแน่เอฟซี ผู้เล่นของผู้พัฒนา ระวังระวังอุ้ยรอจังหวะหน่อยจังหวะนี้ แล้วน้องแน่ได้ พัฒนามีเซฟครับผม เดียวไป ยังไม่ได้ยังไม่ได้แน่ เล่นแล้วจังหวะนี้ ยกมาแล้วลงศีรษะลูก ไปครับ ถูกมา ทิ้งไว้ทิ้งไว้แล้วไหลมาครับ มาได้ มาครับแล้ว ไม่ได้ตรงนี้ครับ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของน้องเอฟซีครับ ต้องเล่นครับน้องแหนครับ ยกมาจังหวะนี้ได้ไหมเนี่ยได้จังหวะนี้เราไม่ได้ไหม ระวังระวังลูกระวัง แล้วมีผู้ของน้องเก็บครับแต่เล่นต่อไปลูกเล่นต่อไป มาได้ บุญวัฒนา ยกมาจังหวะนี้ครับ โอ้ ต้องต้องฮึบกว่านี้แหละครับตอนนี้ครับน้องแหนครับ แหม ลิงไม่ดีไม่เร่งบุญพัฒนาก็เล่นสบายครับ ทุ่มเข้ามาแล้วอุ้ย ลอยแล้วจังหวะนี้แล้วเอ้าเสียบอล เสียบอลแบบนี้ติดบล็อกไม่ได้ครับ ไปเข้ามือผู้รักษาประตูของน้องในเอฟซีเปิดบอลยาวๆได้ดูแล้วครับติดเพื่อนของบุญพัฒนา จังหวะนี้เล่นต่อไปลูกกรรมการไม่ได้ว่าอะไรลูกเล่นต่อไปได้เปรียบได้เปรียบน้องในเอฟซี น้องในเอฟซีครับ น้องในเอฟซีได้ คืนหลังกลับมา ดูดียังได้อยู่แล้วอย่าเสียเอาเสียแล้วครับจังหวะนี้ครับบุญพัฒนามาได้ โดนดักได้ครับเอาแล้วครับน้องแหน่ได้น้องแหน่มาอีกแล้วจังหวะนี้โดนสกรีนกันได้อยู่ยังได้อยู่ครับน้องแหน่น้องแหน่เอฟซี แหน่ไม่ได้จังหวะนี้ครับ กรรมการให้เป็นบอลทุ่มครับ เป็นบอลทุ่มของน้องในเอฟซีทุ่มติดผู้เล่นของบุญวัฒนา น้องในเอฟซี บุญวัฒนา บุญวัฒนาบุญวัฒนาจี้แทงทะลุมาแล้วโดนอีกไปโอ้โหบอลไม่ได้ครับแถวสองแถวสองโอ้โห โดนบอลครับแบบนี้ฮะ เออถือว่าได้ลุ้นแล้วครับถือว่าได้ลุ้น มาแล้วครับตอนนี้ น้องเอฟซีอัดฉีดหนึ่งพันบาทครับ นี่ น้องเอฟซีครับตอนนี้อัดฉีดหนึ่งพันบาทแล้วตอนนี้ครับใครชนะรับไปเลยหนึ่งพันตอนนี้
เอาเลย
นี่ครับน้องแหนครับน้องเอฟซี อัดฉีดแล้วตอนนี้ น้องเอฟซี อัดฉีดแล้ว เก็บชัยชนะนัดนี้รับไปเลยหนึ่งพันครับแหม แม็กมาแล้วครับตอนนี้ฮะ แล้ว อะไรนะจ๊ะ
อยากรู้คำตอบ
เดินไปทางนี้ลูก
เดิน
มาตามลูก
จังหวะ
แกถามไปกันมาเสียงเงียบพอดีครับ
เสียงแกดัง จานจานอะไรครับจาน
โอ้โห ดีที่ของน้องเอฟซีครับรอสัญญาณเสียงนกหวีดลูก จังหวะนี้โจก
ไปเลย
โอ้โห บอลออกหลังครับ บอลออกหลังครับตอนนี้ นี่ฮะเอาแล้วครับบอลแล้วฉีกไปแล้วพันเลยแล้วเอาไม่ได้ครับดอกแล้วชนะนัดนี้รับไปเลยหนึ่งพันรับไปเลยหนึ่งพัน โอ้ คุณสุดๆนะครับตอนนี้ครับตอนนี้ เอฟ ซี เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งพันบาทครับชนะนัดนี้ครับแหมเอาดูครับโดนจับไม่ได้ ไม่ได้ครับตอนนี้โอ้โห บุญพัฒนา ลูกเดียวยังมีโอกาสแต่โดนลูกสองจะกลับมายากครับแม่อย่างดีครับไม่เสียตัวนี้ กลายเป็นบอลของน้องเอฟซีครับจากหน้าประตู โอ้ตอนนี้น้องแหนขึ้นมาขึ้นมาหมดแล้วตอนนี้ครับขึ้นมาแล้วครับ ยกยาวยาวมาแม่ ออก ออกข้างครับแม่เป็นบอลทุ่มครับ ทุ่มเกือบมุมธงแล้ว บอลทุ่มเกือบมุมธงลูกบอลทุ่มครับบอลทุ่มอ่า ทุ่มโอ้โหทุ่มด้วยใจครับคุณพัฒนา คุณพัฒนาแล้วบอลออกข้างครับ กลายเป็นบอลทุ่มของน้องเอฟซี โอ้ต้องเร่งครับต้องเร่งกว่านี้ครับน้องแหนครับมีอาชีพแล้วลูกมีอาชีพแล้ว ลูกเดียวครับลูกเดียวครับ ตีเสมอมานี่กลายเป็นเรื่องเลยนะในช่วงนี้นะ ไปจุดโทษทันทีเลยนะเอาเลยครับคุณพัฒนาคุณพัฒนาจะปิดก่อนไหมแหมน้องแหนไม่ยอมครับน้องแหนไม่ยอม น้องแหนน้องแหนเอฟซีคุณพัฒนา
ยังไม่ได้ครับ
โอ้ยเอาน้องแหนครับน้องแหนต้องรีบน้องแหนต้องรีบขึ้นมาขึ้นมาลูก
ขึ้นมา
เวลาเหลือไม่เยอะแล้ว
น้องแหน
เอาแล้วคุณพัฒนา น้องแหน
คุณพัฒนา คุณพัฒนาคุณพัฒนา
ปั๊มปั๊มแล้วกรรมการได้เป็นไงครับ กรรมการให้เป็นบอลของน้องเอฟซีน้องเอฟซีทุ่มเข้ามา น้องแหนน้องแหนเท้าหูเกือบโดนฉกครับยังได้เอาตัวรอดมาได้ครับ แล้วกลับคืนมาใหม่โอ้โหหลอกเลยเลยนี้ ไปครับจังหวะนี้มองข้างหน้าไหมยังไงแทงมาแล้วโอ้โหโดนวิ่งตามโดนตามแล้วได้ไหมยังได้อยู่เก็บได้ แทงไหมไม่เอาบอลหลุดเท้าบอลหลุดเท้ายังได้อยู่แล้วโดนดักครับจังหวะนี้กรรมการบอกฟาวล์
ทดเวลาการแข่งขันหนึ่งนาที
เอาแล้วครับในช่วงท้ายนะครับหนึ่งนาทีท้ายครับ บุญพัฒนาจะเอาอยู่ไหมครับหนองแหนจะมีลูกหรือเปล่าครับ นาทีท้ายครับนาทีท้าย มาแล้วตอนนี้แล้วเตะจังหวะนี้พลิกครับบอลไปไหนครับน้องแหนน้องแหนเก็บได้น้องแหนต้องรีบน้องแหนต้องรีบ
ระวังระวังไม่ได้ไม่ได้
บอลออกข้างครับ ถูกเข้าไปครับคุณพัฒนาแล้วบอลออกหลังครับน้องแหนเอาละครับจังหวะสุดท้ายครับน้องแหนครับจังหวะสุดท้ายครับโอ้ขึ้นมาหมดแล้วครับตอนนี้น้องแหนขึ้นมาหมดแล้วครับ ขึ้นมาหมดแล้วครับไม่ขึ้นตอนนี้จะขึ้นตอนไหนครับน้องแหนครับ ไม่ขึ้นตอนนี้จะขึ้นตอนไหนครับโอ้โห บอลออกหลังครับอยากได้อีกจังหวะนึงครับอยากได้อีกจังหวะนึงครับ ไม่ขึ้นตอนนี้จะขึ้นจังหวะไหนแล้วครับแม่ผมแม่ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงแล้วน้องแหนครับบอลขึ้นไปเลยครับขึ้นไปให้หมดครับบอลยาวต้องมา บอลยาวต้องมา
แล้วได้ไหม
โอ้ แบบนี้ก็ จบไปเลยครับกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับทีมบุญพัฒนา เอฟ ซีครับเอาชนะหนองแหน เอฟ ซี เอ็กซ์ชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับ